รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะเชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเดินทางมาเป็นประธานเปิดโครงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสานสัมพันธ์สองแผ่นดิน ชุมชนสองแควหนึ่งรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย คณะครูอาจารย์โรงเรียนอนุกูลวิทยาสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและอาจารย์ผู้อาวุโส คณะครูอาจารย์โรงเรียนอนุกูลวิทยาสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและอาจารย์ผู้อาวุโสค่ะ ที่หน้าอาคารเรียนโรงเรียนอนุกูลวิทยาวัดดอนแก้วเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดคณะครูอาจารย์ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชมรมผู้ปกครองนักเรียนร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมไทยแสดงมุทิตาจิตรดน้ำดำหัวแด่ผู้สูงอายุครูอาจารย์ผู้อาวุโสและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุกูลวิทยาโดยการนำของนางขวัญเรือนสุวรรณจันทร์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนอนุกูลวิทยา ประเพณีรดน้ำดำหัวเป็นพิธีต่อเนื่องจากวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยเป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพนบน้อมต่อบิดามารดาผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อยและขอขมาลาโทษที่ผู้น้อยอาจเคยล่วงเกินผู้ใหญ่อีกทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองตลอดไปคำว่ารดน้ำดำหัวเป็นคำพูดของชาวเหนือที่จะไปรดน้ำขอขมาขอโทษผู้ใหญ่ และขอพรจากผู้ใหญ่ที่ตนเองเคารพนับถือซึ่งจะมีการอาบน้ำจริงๆคือการอาบทั้งตัวและดำหัวคือสระผมด้วยสิ่งที่ใช้สระผมก็จะเป็นน้ำส้มป่อยหรือน้ำมะกรูดการดำหัวในความหมายทั่วไปของชาวล้านนาไทยนั้นหมายถึงการสระผมแต่ในพิธีกรรมโดยเฉพาะในเทศกาลสงกรานต์ของทุกๆปีหมายถึงการชำระสะสางสิ่งอันเป็นอัปมงคลในชีวิตให้วิปลาสปราดไป ด้วยการใช้น้ำส้มป่อยเป็นเครื่องชำระ ประเพณีรดน้ำดำหัว ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามอีกประเพณีหนึ่ง ที่ประชาชนชาวไทย ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุหรือญาติผู้ใหญ่ บุคคลผู้ที่ตนให้ความเคารพนับถือ การรดน้ำดำหัวนั้น จะเป็นการขอโทษขออภัยซึ่งกันและกัน ที่เคยล่วงเกินกันในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการล่วงเกินกันทางกาย ล่วงเกินกันทางวาจา หรือว่าการล่วงเกินทางใจ ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ต่อหน้าหรือว่าลับหลังก็ตาม ประเพณีรดน้ำดำหัว หรือบางครั้งก็เรียกว่า ประเพณีปีใหม่เมือง จะมีในระหว่างวันที่ 13-15 ของเดือนเมษายนทุกปี วันสงกรานต์นั่นเอง ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะกระทำกันในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์เพียงวันเดียว หรือวันเถลิงศกนั่นเอง แต่การรดน้ำดำหัวพระสงฆ์นั้น จะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่พิธีการรดน้ำดำหัวพระสงฆ์จะมีพิธีการมากกว่า คือก่อนที่จะรดน้ำพระสงฆ์จะต้องรดน้ำพระพุทธรูปก่อน แล้วจึงค่อยรดน้ำดำหัวพระภิกษุสงฆ์ จากนั้นก็รับพรจากพระภิกษุสงฆ์ พอเสร็จพิธีก็จะมีการเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน การรดน้ำดำหัวพระภิกษุนั้นจะทำทุกวันตั้งแต่วันแรกของการเริ่มประเพณีสงกรานต์จนถึงวันสุดท้ายของวันสงกรานต์ ชุมชนสองแควหนึ่งรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ ที่ทำการชุมชนสองแควหนึ่งเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ชมรมผู้สูงอายุสองแควหนึ่งโดยการนำของนายสุคำแสงราช ประธานผู้สูงอายุชุมชนสองแควหนึ่งและนายจันศรีแก้วมาลัย ประธานชุมชนสองแควหนึ่งนำชาวชุมชนร่วมกันจัดงานประเพณี สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเทศกาลสงกรานต์โดยการจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เพื่อเป็นสิริมงคลในชุมชน โดยสมาชิกผู้สูงอายุ และประชาชนในชุมชนเข้าร่วมพิธี แสดงมุทิตาจิตรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ การจัดงานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุของชุมชนสองแควหนึ่งได้ดำเนินประเพณีติดต่อกันมายาวนาน โดยจะจัดพิธีหลังเทศกาลสงกรานต์ โดยก่อนหน้านี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้มีการต่อสายสิญจน์ไปทั่วชุมชน เพื่อต่อชะตาบ้านและประชาชนในชุมชนให้เกิดความสุขความเจริญ ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกไม่มีโรคภัย ไม่มีภยันตรายใดๆ ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขมากยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ซึ่งชุมชนสองแควหนึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีประชาชนอาศัยอยู่กว่า 1,500 คน เป็นชุมชนต้นแบบด้านความสามัคคี และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
หมดแล้วบอก หมดแล้วจะบอก เดี๋ยวแม่ บอก เป็นตัวแทนของหมุนตัวดีและอันจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีดีที่วันวิเศษ เหตุว่าสังขารปีเก่าก็ข้ามล้นพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วพยาวันก็มาลดมาถึงตั้งเจ้าทั้งหลาย ก็บ่ละเสียยังเหตุอดีตป่าเวณีอันเป็นมาล่วงมาแล้วปังก่อนเจ้าทั้งหลายก็บ่ผ่อนยยังสถา จึงได้น้อมนำมายังสู่กันดาโทษฐานาวัตถุทั้งหลาย ผู้นี้มาถวายเป็นตันเพียจักมาขอขมาโทษนาโทษผู้ข้าก็ปลดอาโหสิกรรม แม้ว่าเจ้าตั้งลายได้กระทำเป็นตังที่ตั้งจอบจุงมือสมประกอบโนปานิพา ตันทุกขังเจ้า กาพิกาแม่ อย่าเหี่ยวแห้งจูประการ พระลา เมื่อมีอายุบันยืนยาวขอมียกมีลาภเพื่อต่อ 2,500
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเดินทางมาเป็นประธานเปิดโครงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสานสัมพันธ์2แผ่นดินค่ะ ที่วัดพญาจี หรือวัดพระใหญ่เมืองเมียวดี สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า นางชุลีวรรณสายสิงห์ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสานสัมพันธ์2แผ่นดิน โดยนายอรรถวิทย์ศิลาคุป พัฒนาการจังหวัดตากเป็นผู้กล่าวรายงานสำหรับโครงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสานสัมพันธ์2แผ่นดินเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาด สร้างโอกาสให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปและประสบการณ์ต่างๆในการค้นหาตลาดใหม่ๆของประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ผู้ที่เข้าร่วมในพิธีเปิดได้แก่ นายอำเภอเมียวดี พัฒนาการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ประธานหอการค้าจังหวัดเมียวดี เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้ประกอบการโอท็อป และชาวจังหวัดเมียวดี พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรทั้งสองฝั่ง ภายในงานมีสินค้าโอท็อปจากหลายๆพื้นที่ของจังหวัดตากนำไปจัดจำหน่ายระหว่างวันที่ 25 จนถึงวันที่ 27 เมษายนนี้ โดยได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีเป็นอย่างดียิ่ง หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกา ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ภาษาไทยมีอยู่ มาจากประเทศไหน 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 ภาษาพม่าแปลว่า เปไนงังกะลาเล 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 ทีนี้อาตมาอยากจะอธิบายขยาย ว่า คำว่าเบ คำว่าเบนี้ภาษาไทยว่าไหน แล้วมีภาษาพม่ามีอยู่คำว่าในงาน ในงาน ในงาน แปลว่าประเทศ ประเทศ ประเทศ แล้วมี คำว่ากะ เปในงานกะ คำว่ากะนี้แปลว่า จาก คนไทยออกเสียงคำว่าจาก ภาษาพม่าออกเสียงว่ากะ คำว่ากะแปลว่าจาก แล้วมีอีก เปในงานกะลาเล คำว่าที่นี้มีคำว่าลา ลา ลา ลาแปลว่ามา มา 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 แล้วคำสุดท้ายมีอยู่คำว่าเล เล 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 หมายถึง ภาษาไทยว่าไหม ไหม เป็นคำถามนะถ้ามีลงท้ายด้วย ประโยคในมีลงท้ายด้วยคำว่าลาอันนี้เป็นคำถาม แล้ว รู้หรือว่าเป็นคำถาม ก็ที่นี้อยากจะบอกว่า มาจากประเทศไหน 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 ภาษาพม่าถามว่า เปในงานกะลาเลเปในงานกะลาเล เปในงานกะลาเล เปในงานกะลาเลคนมาจากประเทศไหน นะ
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 1 และมาตรา 2 ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 114 โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคม 2557 ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย A1 ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย A2 สมาคมครูแม่สอด สาย A3 ตชด.แม่สอด สาย A4 ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย B1 ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย B2 สมาคมฟุตบอลแม่สอด 2557 สาย B3 ชกร.4 สาย B4 แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2557 วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2557 วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2557 วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2557 และวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2557 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศกศน.จังหวัดตาก ด้วยสำนักงานกศน.จังหวัดตากจะดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งนักวิชาการศึกษาจำนวน1อัตรา ปฏิบัติงานณสำนักงานกศน.จังหวัดตาก ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประเภทพื้นที่สสช.จำนวน1อัตรา ปฏิบัติงานณสสช.พื้นที่กศน.อำเภออุ้มผาง และครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประเภทพื้นที่ปกติจำนวน1อัตรา ปฏิบัติงานณกศน.อำเภอแม่สอด โดยกำหนดการรับสมัครระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 8 พฤษภาคม 2557 ในวันและเวลาราชการ จึงขอประชาสัมพันธ์โดยทั่วกัน และสามารถดาวน์โหลดประกาศและใบสมัครได้ที่หน้าเว็บไซต์สำนักงานกศน.จังหวัดตาก มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจังหวัดตาก เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทจำนวน 3 หลักสูตรประกอบด้วย ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา สาขาวิชาหลักสูตรการสอน รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการจัดการภาครัฐ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต MBA สาขาวิชาการพัฒนา ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์รับสมัครนักศึกษา จังหวัดตาก โทร 082 881 8206 088 161 0780 และ 081 992 6689 กำหนดปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่วันที่ 3 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาโรงเรียนสรรพวิทยาคมมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นครูอัตราจ้างปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนและเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำปีการศึกษา 2557 จำนวน 12 อัตรา ประกอบด้วยครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา 2 อัตรา ครูผู้สอนวิชาคอมพิวเตอร์ 1 อัตรา ครูผู้สอนวิชาภาษาพม่า 1 อัตรา ครูผู้สอนวิชาคหกรรม 1 อัตรา ครูผู้สอนวิชา IS 2 อัตรา ครูผู้สอนวิชาดนตรี 1 อัตรา เจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ 1 อัตรา เจ้าหน้าที่พัสดุ 1 อัตรา ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 24 เมษายน 2557 ณ ห้องธุรการโรงเรียนสรรพวิทยาคม โดยมีกำหนดสอบสัมภาษณ์และวัดความรู้ความสามารถภาคปฏิบัติในวันที่ 25 เมษายน และทำการประกาศผลคัดเลือกในวันที่ 28 เมษายน 2557 ณ ห้องธุรการโรงเรียนสรรพวิทยาคม